กับสวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่อง ทุกทุกท่านนะครับมาพบมาเจอกัน เสาร์มืดของวันที่หนึ่งครับ มื้อนี้เป็นวันโชคดี เป็นวันโชคลาภของคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านนะครับ มีโชคมีลาภกันแน่นอนนะครับ เอาครับมาพบมาเจอกันนะครับคลิปนี้นะครับทางแอดวิไลก็ยังอยู่ที่เก่าที่เดิม อ่าตื่น ตอนเช้านะครับขึ้นมาตั้งแต่เช้าเลยครับ สี่นาฬิกากว่าๆครับ มื้อนี้ นะครับได้ตัวเลขแนวทางนะครับสุดสรุป โค้งสุดท้ายนะครับเช้าวันหวยออก มาให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน นะครับ อยาก ลงตัวเลขแนวทางให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่บอท่านนะครับ อามาในคลิปนี้นะครับเป็นคลิปสรุปโค้งสุดท้ายของปู่โคราชนะครับ มาในคลิปนี้จะรวมบนรวมล่างเลยนะครับ เพราะว่าปู่ส่งมาให้ด่วนๆกันเลยนะครับ เอาคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับเตรียมสมุดปากกากัน แอดวิไลกระยานลงให้บ่ท่านนะครับยังรออีกนะครับ คือสำนักใดมากก็จะลงให้คือกันนะครับด่วนๆเอาจนฮอดเที่ยงกันเลยครับมื้อนี้ นะครับหนึ่งตุลาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีอีกบอเด็ดๆมาส่วงสายๆนะครับลงไห้คือเก่านะครับ เอาครับมาเบิ่งครับแนวทางของปู่โคราชครับสรุปโค้งสุดท้าย แอดวิไลจะ อ่ะเข้ามาเบิ่งชุดบนกันก่อนเลยนะครับบน อ่าบน อ่าเด่นนะครับ อ่าเด่นของปู่โคราชนะครับบน เป็นบนนะครับ เด่นบน ศูนย์กับหนึ่ง นะครับ ศูนย์ กับหนึ่งนี่คือเด่นบน ของปู่โคราชนะครับ สุดสรุปนะครับ โค้งสุดท้าย อ่าครับมี อ่าสุดสามตัวนะครับมาฝาก หนึ่งชุดนะครับ สองชุดนะครับสองชุด อ่าเริ่มจาก หนึ่ง ศูนย์ เก้า อ่าหลังจากจิบน้ำอุ่นมาแล้วไข้แน่จักหน่อยนะครับ ต่อไปครับเจ็ด ศูนย์ เก้า ครับนี่คือ สุดสามตัวบน อาจับคู่ครับสุดสองตัว ศูนย์สอง ศูนย์สาม คุณพ่อคุณแม่เขียนตามเลยนะครับ ต่อไปครับศูนย์สี่ ต่อไปครับ หนึ่งสอง ต่อไปครับ หนึ่งสาม คู่สุดท้ายครับ หนึ่งสี่ นี่คือชุดบนนะครับนี่คือชุดบน เดี๋ยวเรามาคอยเบิ่งชุดล่างอีกนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไล ขีดขั้นก่อนนะครับ เดี๋ยวล่างเป็นล่างนะครับแยก สรุปรวมมาด้วยกัน นะครับอ่า อ่ามาเบิ่งล่างต่อเลยเดี๋ยวคอยมาเบิ่งตัวเน้นย้ำกันนะครับ เด่นล่าง สรุปร่วมใส่กันนะครับย่านคุณพ่อคุณแม่หาตัวเลขบ่ท่านนะครับ แอดวิไลกันรีบนำ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ขึ้นกัน เด่นล่างครับเจ็ด กับแปด เจ็ดกับแปดนะครับจับคู่ครับมาเบิ่งจับคู่กัน คู่แรกนะครับคือ เจ็ดเจ็ด อ่าเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลปรับมุมกล้องให้ใหม่ อ่าเพราะว่าตัวเลขแนวทางบ่เห็นนะครับ เพราะพื้นที่จำกัดนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ อ่าเดี๋ยวปรับมุมกล้องให้ใหม่นะครับ อ่า อ่าครับ เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด สรุปรวมนะครับ เจ็ดเก้า แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้า อ่าเพราะว่าบ่เบิดนะครับ เอฟ ซี อ่ะ คงพอเข้าใจนะครับ เพราะว่าสรุปรวม อ่ะอย่าง เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่บ่ท่านกันนะครับ แนวทางของปู่โคราชนะครับ ตั้งแต่เสามือกันเลยนะครับ เอาครับมาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกัน เด่นบนนะครับวงกลมไปที่ศูนย์นะครับ เด่นศูนย์กับหนึ่ง แนวทางสุดสามตัวครับหนึ่งศูนย์เก้า เจ็ดศูนย์เก้า สุดสองตัวครับศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ ปูวงกลมครับคู่เดียว นะครับสำหรับบนคือ ศูนย์สองครับ ศูนย์สองเม็ดเดียว อ่าครับล่างนะครับมาเบิ่งล่างนะครับ อ่าล่างเด่นไปที่เจ็ดกับแปด อ่าเจ็ดกับแปดนะครับมีเจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดเจ็ด แปดแปด แปดเก้านะครับ อ่าปูวงกลมมานะครับ สองคู่นะครับสองคู่ ก็คือปูวงกลมไปที่เลขเบิ้ลนะครับเจ็ดเจ็ด สำหรับล่างนะครับเจ็ดเจ็ด คู่ที่สองครับเจ็ดเก้า นี่คือแนวทางสุดสรุปของปู่โคราชนะครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่เบิ้งให้ดีบนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับบนเป็นบนล่างเป็นล่าง อ่าแคปหน้าจอกันเลยนะครับ อ่าตัวเลขแนวทางคงจะพอชัดเจนกันอยู่ นะครับ อ่าแอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปตอนนี้ อ่าแอดวิไลเริ่มง่วงนอนนะครับ อ่าตื่นแต่ดึกนะครับตอนนี้จะใกล้ตีห้าแล้วนะครับ จะตีห้าแล้วนะครับใกล้จะสว่างแล้ว อ่าเสาร์วันหวยออกให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับโศกหมานลำรวยกันช่วงบ่ายๆได้เฮกัน กับแนวทางสรุปโค้งสุดท้ายนะครับเฮามารอเบิ่งว่าจากนี้ไป จะมีสำนักใดจะมีท่านใดส่งตัวเลขแนวทางมาให้แบบด่วนๆบอรอติดตามกันไปเรื่อยๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ที่เขามาติดตามใหม่ เมื่อนี้เฮา จับตาโค้งสุดท้ายจนฮอดเที่ยงกันเลยนะครับหนึ่งตุลาคม เช้าวันหวยออกกับแนวทางปู่โคราช สรุปรวมบนล่างแยกบนแยกล่างครับเบิ่งให้ดีอายุดีไม่แห้งเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ